จัดจ้านเจ็บแสบวันนี้
ยังไงคะพี่
ผัดกะเพรากุ้งคลุก ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไรเบอรี่
เริ่มกันเลย
เดี๋ยววัตถุดิบก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวชื่อเมนูคืออะไรนะผัดกะเพรา
ฮะ อ๋อ ผัดกะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่สำหรับส่วนประกอบของเมนูข้าวกะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อ่า
ก็จะมี
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่วัตถุหลักของเราอยู่แล้วมีกุ้งสดนะคะที่ปอกเปลือกแกะผ่าหลังทำความสะอาดเรียบร้อยเอาเส้นดำออกด้วยแล้วก็ใบกะเพรา
มีกุ้ง ใบกะเพรา
พริก
พริก
พริกเราใช้ทั้งสามแบบเลยเพื่อสีสันที่มันจัดจ้านนะคะมีทั้งพริกขี้หนูสวนพริกเหลืองพริกแดงอย่างนี้แล้วก็กระเทียม
พริก กระเทียม
น้ำปลาซอสถั่วเหลืองซอสหอย
โอเค
เริ่มเลย
เริ่มเลยทำยังไงก่อน
มือตำ
มือตำ
มือตำของเรา จัดไปกระเทียมหนู
กระเทียมใส่เยอะไหมคะพี่
สักหยุมหนึ่ง
หยุมหนึ่ง
อืม
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
ยังอยู่ค่ะพี่ยังอยู่
นี้เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะได้ตำง่ายๆ
อ๋อแล้วก็หั่นพริกเหลืองเอ้ยใช่ไหมพริกเหลือง
ใช่ใช่พริกเหลือง
ใส่มาเลยค่ะ
ตามไป พริกขี้หนูสวนใส่ไป
พริกขี้หนูสวน แล้วปริมาณในการใส่เรากะยังไงอะคะพี่การ
เผ็ด มากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนชอบเลยค่ะ เอาตามไปนั้นให้ละเอียดก่อนอันนี้ไม่ต้องแหละ ตั้งกระทะรอเลย
ตั้งกระทะรอ
ตำให้ไว
พริก พริกขี้หนูยังไม่แตกเลย
เอาช้อนโค้ยโค้ย อ่ะตาม ใส่น้ำมันลงไป
ทำกับข้าวนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะทำงานที่ไหนไม่ไม่เหนื่อย แต่ถ้าเกิดทำงานที่เราชอบยังไงก็ไม่เหนื่อยเหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยเลยสบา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 ย
สบาย สบายสบาย
ใส่น้ำมันลงไป พอยังอ่าพอ
อ่า
ขูดลงมาขูดลงมา
ลงมา
อ่า
โอเค เลอะไปด้วยพริกเลย
โห ไม่เผ็ดให้มันรู้ไป
อืม
แสบ
แซ่บ
สถาน
อือหือ เป็นเมนูที่เผ็ดใช่ไหมอันเนี้ย
แน่นอน
ไปเลย
ใส่ไปให้หมดโอ้โห อาจจะเยอะไป เอาออกสักหน่อย เดี๋ยวเผ็ด
เผ็ดไปใช่ไหม
เดี๋ยวน้องแป้งกินไม่ได้ อืม
พริกนี่สาบานว่าตำแล้ว
อืม กุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งกุ้งใส่ไปเลยไหมคะกี่ตัว
ใส่เลยหมดเลย
นี่มีน้ำตาล
อ่า คราวนี้เรามาชิมรสกันก่อน
ชิมชิมรสก่อนโอ้โห
โหดมาก
โหดมาก
ข้าวข้าว
ข้าวข้าว อืม เยอะไปไหมเนี่ยข้าว
นี่หรอกกะเพราเผ็ด
อืม หอมมากเลย
อ่ะต่อไปใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ไปโป๊ะ
โอ
หน่อ้ยนึงไง แล้วเราก็เอาข้าวมาหมก
อืม
ก่อนแป้งจะชิม
พี่ชิมก่อน ยังไง
แป้งเตรียมน้ำไว้เลย
เผ็ดเหรอ เผ็ด อร่อยนะ อืม
บอกแล้วว่ามันแสบสันเสร็จแล้ว
รู้เลยว่าต้องเลือกใครมากินอันเนี้ย
ใคร
ต้องเป็นพี่หน่อง
<laughs> เอ๊ะทีนี้เราก็จะมาจัดจานกันเอาเขียงออกแซ
นะจาน เอาเขียงออก
ข้าวใส่ถ้วยก่อน โอ้ กระบวยนี่ตักยากนะ โปะเข้าไป
เป็นวิธีตกแต่งจะให้สวยงาม
จุ๊บ อ่าฮะ
อืออื มสีสันน่ากินอ่ะพี่
เฮ้ย
ฮะ
พูดไม่เพราะ
อ๋อสีสันมันน่ากินมาก
เสร็จแล้ว
ๆแล้ว ชื่อเมนูว่า
ข้าวผัดกะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่อ่าเสร็จแล้ว
อ่า
เมนูนี้ กะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่ของเราพอเสร็จแล้วเราก็ต้องมีคนชิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ นี่คือ
แนะนำก่อนว่าใคร
ผู้กล้าของเราในวันนี้
ค่ะ
พี่หน่องคะพี่หน่องทำหน้าที่อะไรในบริษัทคะ
พี่หน่องใช่ไหมคะ ก็เป็น Marketing Support ค่ะ
Marketing Support
อืม Marketing Support กินเผ็ดค่ะ
Yes กินเผ็ดค่ะ
เลยมาให้ชิมอ่ะ
เมนูอื่นๆเขาไม่เรียกนะคะ เขาเรียกอันเผ็ดๆค่ะ ก็เลยโอเค เผ็ดก็เผ็ดลอง
จ้ะ
ค่ะลอง
ดู
ชิม
ดูเลยค่ะ
ลองดูนะคะ
เลย
โห กุ้งก่อนเลยนะคะ
ตึกตึก
มันต้องกุ้งและข้าวผสมกันไปค่ะ
ตึกตึก
อ่าเชิญเลยค่ะ
มันถึงจะได้รสชาติว่าอะไรคืออะไร
เราต้องเอากะเพราเข้าไปด้วยจะได้ครบเค่
ใช
รื่อง
เขาเรียกเมนูว่า
จัดเข้าไป กะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ มันก็ต้องมีเยอะไปเปล่าคะ ขออนุญาตนะคะ
เข้าปากเลยจ้ะอ้อมอ้อม
อืม ข้าวชนิดนี้มันต้องเคี้ยวนาน
อ๋อ
อื
ๆนิดนึง
ถึงว่ามีเหตุผลทำไมถึงเคี้ยวนานด้วยนะคะ
มมีเหตุผล
มันไม่เหมือนข้าวขาวที่เราเคยกินประจำ
อ่าฮะ
อืม
ข้าวนั้นเราเคี้ยวเคี้ยวแล้วมันก็จะละลายไปกับน้ำลายของเราใช่ไหมแต่ตัวนี้มันต้องเคี้ยวมันมีความเหนียวนิดนึง
ค่ะ โอ้โอ้
มันต้องเคี้ยวกรุบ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 
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ่ารสชาติรสชาติกะเพราเป็นไง
รสชาติกะเพราค่ะโอเคค่ะ
อ้า
อร่อยค่ะเนื้อกุ้งพอดีค่ะกำลังดีกำลังร้อนๆเลยอร่อย
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเมนูหน้านะคะเมนูนี้ผ่าน
โอเค